หลังจาก กินข้าวกันที่ท่าทรายเสร็จนะครับ ก็ได้เวลาเดินประมาณ10 กิโลนะ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางลูกรังอัดแน่นนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่จะปิด จะเปิดอีกทีก็ เปิดอีกที ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ต้นเดือนเลย
แล้วแต่สภาพฝนด้วยนะครับผม มีขึ้นเนินลงเนินเป็นระยะระยะนะ ช่วงแรกก็จะเดินขึ้น แล้วก็ช่วงใกล้ถึงที่พักนี่ก็จะเดินลงนะครับ เหนื่อยพอสมควร ช่วงนี้กำลังเดินเข้าน้ำตกนะครับทีลอซูนะจะห่างจากที่พักประมาณ1.5 กิโลนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มทำเป็น ทางเดินปูนแล้วนะครับ ระยะทางก็ประมาณสักเกือบ800 เมตรนะ อีกสัก600 เมตรก็ยังเป็นทางเละๆอยู่ นี่ก็จะเป็นน้ำตก ย่อยๆของทีลอซูนะครับก่อนถึงตัวน้ำตกใหญ่นะครับ ขณะนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินขึ้นจุดชมวิวทีลอซูนะครับ ใช้เวลาเดินประมาณสัก40 นาทีนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างอันตรายพอสมควรในส่วนของข้างบน ต้องปีนก้อนหินอะไรอย่างนี้ครับ ฉะนั้นทางรีสอร์ทจะ ไม่ค่อยอยากพานักเที่ยวขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม